จริง
เอ้ยลูกลูกบอลมีกี่ลูก มีสองลูก
สอง
กีฬาอะไรเนี่ยมีลูกบอลสองลูก
ไม่รู้
นี่แน่นี่แน่นี่แน่เออสีแดงนี่แน่นี่แน่นี่
เสื้อพี่โปรดใส่ชุดสามเหลี่ยม
ลุ้นลุ้นลุ้นเราคือกองเชียร์สู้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  สู้สู้สีฟ้าสู้สู้สีฟ้าสู้สู้สี
ป้าสวัสดี
กระโดด
ฟ้าสู้สู้
ป้าสวัสดี
อย่างเดียวพี่โปรดกระโดด
สวัสดีสวัสดีโยนนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
อย่างเดียว กระโดดอย่างเดียวพี่จะตายแล
อย่า จะมาทัก้ทายเราอีกไปสู้กับเขาสิ
ว
โอ้
อืมเอาด่านนี้เรามาเลือกสีแดง
สีสีแดงที่
ลองสีแดงดูอู้
อุ้ยหนึ่ง
โอ
เพียบ
คนหนึ่งคน
้ หนึ่งคน
เอาเราต้อง
ลุมเร็วลุมลุม
กระบี่กระบองอีกแล้วกระบี่กระสกัดไว้สกัดไว้สกัดให้ดีๆ
เพนไม่แบบปื้ มาจะเตะเข้าโกตัวเองอยู่นั่นแหละ
สกัด สวัสดีครับวันนี้เรามาเป็นนักกีฬากันมาเป็นนัก
กินล่ะ
นักกีฬามาเตะบอลกันวันนี้
เฮ้ยเขาปะเขาเอา
เตะบอล
มันมันกำลังเริ่ม
รอรอต้องรอหน้าประตูนี้ เพื่อที่จะเข้าไปแข่งขัน
สีอะไรสีฟ้า
สีสีฟ้าไหม
เราต้องเลือกสีอะไรกันดี
สีฟ้าสีฟ้าสีฟ้า
สีสีอะไรก่อน
ไม่ต้องนั้นสีฟ้า
สีฟ้าเนี่ย
ใครไม่รู้
นี่ไง
ใครอ่ะ
ฟ้ามา
โรนัลโด เราต้องเลือกฝั่งไหนดี
เฮ้ยคนนี้ไง
เลือกฝั่ง แดงหรือฟ้าเอาโรนัลโดแล้วกัน
โรนลโดอุ้ย
คริสตันโรนัลโด
เฮ้ยคนเนี้ย
เราต้องอยู่ในทีมเขา
คนนู้นคือใครสีแดง
สีแดงมองชื่อ
เตะบอล
เฮ้ยเรามา
ไม่ชัดอะ
เตะบอล
เตะบอลกัน
อันเลย
โรนัลโดเราต้องชนะ
เราต้องปกป้อง
มีมีมี ฝั่งนู้นมีคนเดียว
เอาจริงเหรอ
จริง
เอ้ยลูกลูกบอลมีกี่ลูก มีสองลูก
สอง
กีฬาอะไรเนี่ยมีลูกบอลสองลูก
ไม่รู้
ของจริงต้องมีลูกเดียวนะ
มันแปลก
เราต้องชนะนะเรา
อ่ะ
โอ้
ไม่ไม่ทันแล้วเขาเขาได้
แล้วเรา คนไม่เท่ากันนะ
เราต้องให้เขาโก
เราคนเยอะกว่า
ป้าเราต้องให้เขาโกเร็ว
เราคนเยอะกว่าเราต้องมีโอกาสชนะนะ
เราต้องให้เขาโก
ใช่ไหม ต้องยิงเขาโอ้
เร็ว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 
ช่วยกันลุมลุมลุ
เร็ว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 
เย้
มลุมลุม
เร็วเร็วเย่
เราเป็นฝ่าย
เฮ้ยทำไม
ไปไปไปอีกอันนึงไปอีกอันเร็วเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวมันเตะเข้าบอล
เราเป็นฝ่ายโรนัลโดเราเป็นฝ่ายโรนัลโดเราต้องชนะ
ช่วยกันช่วยกันช่วยกัน เออเข้าไปแล้วเย
เก็บ่ตังค์
เก็บ
เก็บ
เก็บตังค์
เก็บ
เงินเก็บ
เก็บ
ตังเก็บตังเก็บ
เงินเก็บเงินเก็บ
เก็บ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 
ตังเก็บตังเก็บ
เงินเก็บเงินเก็บ
เก็บเก็บ
ตังเก็บ
เงินเก็บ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 เงิน
เก็บเก็บเก็บรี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 บเก็บรีบเก็บ
ตัง
ไอ้เลขบนหัวคืออะไรเลข
เนี่ย เลขเลขเลขเราอะ
เลข เลขเราอ่ะของใครของมันใช่ไหมเราคือผู้ชนะในด่านนี้
เก็บเงินเจ็ดร้อยห้าสิบ
เย่
เราเล่นเราเล่น
แล้วไม่ชนะได้ไงอ่ะเราลุมเขาว่าเขามีแค่กี่คนสองคนนี่
หนึ่งหนึ่งเหรอหนึ่งสอง
สองไหม นี่อันนี้ไว้
เขามีแค่หนึ่ง
ป้าป้ายา
ทำอะไรครับ
ซื้อ
ซื้ออะไรอ่ะ
ซื้ออ่ะ เอ้ยไม่ซื้อไม่ซื้อ
ซื้อไม่ได้เงินไม่พอ
ไม่ซื้อ แล้วตรงมีอะไรอีกมีอะไรให้ทำอีก
มันไม่ได้ซื้อ Robux นะ
ไปรอก่อนดีกว่า
มันรอไม่ได้แล้วเร็วเร็วเร็ว
ไปรอเอ้าเข้าแล้ว
สีฟ้านะ
สีฟ้าเหมือนเดิม
ว้า
สีฟ้าเหมือนเดิมเมื่อกี้สีฟ้าเราก็ชนะมาแล้ว
ไม่ใช่เรามีสามคนนะ
เออไม่ใช่เราได้มาสามคน
ดูนะ ถ้าเราอยู่สามคนแล้วเขาอยู่เป็นสิบอู้เรามีสี่ห้าคนนู่น
ไปไป
โยไป
ทำอะไรเอ้า
ต่อสู้ต่อสู
ต้องต่อ้สู้
ทำไมเสื้อพี่บอลเป็นอย่างไง
เอาละต้องมีกระบองมาต่อสู้กันนี่เหรอ
เขาเสื้อพี่บอลเป็นสีดำไง
อ้าวเรามากระบี่กระบองกัน
เออ
นี่แน่นี่แน่นี่แน่เออสีแดงนี่แน่นี่แน่นี่
เสื้อพี่โปรดใส่ชุดสามเหลี่ยม
เขามีกี่คนไม่รู้ว่า เฮ้ยเฮ้ยเรา
เร็ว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 รอรอรอ
เราคนเยอะกว่า ตอนนี้เราคนเยอะกว่าติดติดติดโอ้
ตาย
โดนตีหัวแบะแล้ว ไอ้
ป้าดูแบบบึ้มเร็ว
จะแพ้หรือชนะเนี่ย เออ
ป้าป้า
พลาดได้ไงไม่รู้อ่ะ
ป้าลองดูสีฟ้าดิมีโรนัลโดดูเราอยู่
หันมาทางเราอ่ะ
ป้าดูแบบบึ้มเร็วช่วยด้วยช่วยด้วย
ไปดูดิลุ้นลุ้นลุ้นเราคือกองเชียร์สู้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 สีฟ้าสู้สู้สีฟ้าสู้สู้
ป้า
กระโดดอย่างเดียว
สวัสดีสวัสดี
กระโดดกระโดดอย่างเดียวพี่จะตายแล้ว
โยน จะมาทักทายเราอีกไปสู้กับเขาสิ
กระโดด
ไม่ต้องมาทักทาย
อ๋อ
เอาตายแล้ว
ตายแล้ว
เอาปะปื้มเดียงมาแล้ว
ตายแล้ว
มาทักทายทำไมไม่สู้กับมัน
ต้องกระโดดตลอด
กระโดดดิกระโดดดิ
มาแล้ว
สู้สู้สู้
ป้ามาแล้ว
ตอนนี้เลือดพี่ปวด
ลุ้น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 
อุ้ยนักกล้าม
ได้ไหมได้ไหม
กระโดดอยู่
ของเขาเยอะกว่าของเขาเยอะกว่านี้นี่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 ดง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 
กระโดด
สีแดงนั่นเลยอ่ะโอ้ย
มากระโดดยังยังรอดยังรอด
ยังรอด
เหลือหนึ่ง
โอ้ยเหลือเหลือคนเดียว
เหลือหนึ่ง
ลุ้นลุ้นลุ้นกระโดด
อ่าฝั่งสีแดงเก็บเงินเยอะเลยอ่ะ
โอ้
อุ้ย
ด่านหน้าสู้กันไหม
กระโดดอยู่นั่นแหละ
อุตส่าห์มาเชียร์นี่สปริงไม่ทำ
ป้าห้าสิบแล้ว
ได้ด้วย
ป้าห้าสิบแล้ว
เราคือฝ่ายแพ้รอบนี้เราแพ้
โอเคป้าห้าสิบเอ็ดนี่แม่ โอเคป้าห้าสิบแม่ป้าห้าสิบ
อ่าทำไมสลับเลขเขาสลับเลขให้
เออความจริงอะปื้มห้าสิบ
เลขอะไรอ่ะ
เลขเหมือนเลขเสื้อเลขอะไรไงเลขทีม
อ๋อเลขเบอร์
เลขเบอร์
อ๋อ
เออเอาด่านนี้เรามาเลือกสี
แดง
ลองสีแดงดู
ที่
สีฟ้าเราแพ้ไปแล้ว
โกอ่ะ
โอ้
อ๋อรู้แล้วป๊าป๊า
ครับ
มนเหรอ
โอเคปื้มห้าสิบแต่ปื้มห้าสิบเอ็ดแทน
อ๋อแล้วครับ
เกียร์ปื้มห้าสิบนะ
มาเลยรอบนี้เรามีกี่คน
อุ้ยหนึ่งคนหนึ่งคน
หนึ่งคน
ลุมเร็ว
กระบี่กระบองอีกแล้ว
เพื่อนไม่ตีละเพื่อนไม่ตีละเพื่อนจะแอบเพราะว่าเขามีแค่หนึ่ง
เขาน้อยเอง
เก็บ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 
เก็บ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 
เฮ้ยทำไมเขาไม่แบ่งทีมให้มันเท่าๆกันนะอย่างนี้เราก็ได้เปรียบสิถ้าแล้วแต่ดวง
เขาเลือกของเขาเอง
ใช่ไหม เกมนี้ เกมนี้ก็เหมือนแล้วแต่ดวงว่าเราจะเลือกสีฝั่งไหนอะฝั่งไหนชนะเอ้ยเยอะกว่าก็ชนะไป
พี่ได้ด่าใหม่อ่ะพี่บทำไงอ่ะ
ไปซื้อไง
ซื้อใหม่อ่ะไม่เห็นอ่ะเข้าแล้วเปล่าปาเข้าแล้ว ว้าว
ต้องไปเข้าซื้อที่ไหน
ไม่รู้
ตรงกล่องสมบัติเนี่ย
อันเนี้ย
น่าเสีย Robux
อันนี้ดับเหมือนจะแล
มียาให้กินด้วย
ไม่อยากซื้อ Robux อ่ะ
มันคือ Robux
เปลือง Robux
เร็ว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 
สีฟ้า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 
สีฟ้านะโอเครอบนี้ถ้าเล่นอย่างนี้เราก็ได้เปรียบสิเพราะเรารู้กันนะเราก็ ชวนกันมาได้ ยังไงเราก็ไม่เหลือหนึ่งคนแน่นอนโอ้เพียบ
ฝั่งนั้นเหลือ
กันเลย
อู้
เตะบอลกันเลย
ฝั่งนั้นน้อยสุด
ไม่ไม่ป๊าป๊าปกป้องบอลเร็ว
ปกป้องปกป้อง
ปกป้องตัวตัวเอง
ไปไปไป
หน้าประตู
เปลี่ยนเป็นกองกลางนะ
ไหน
กองกลางคืออะไรกองกลาง
บอลบอลบอล
พี่เป็นกองกลางไอ้บักปื้
สกัดไว้สกัดไว้สกัดให้ดีๆ
มา จะเตะเข้าโกตัวเองอยู่นั่นแหละ
สกัด <laughs>
ปุ๊บไม่ได้เตะเข้าโกตัวเองเพื่อน
เอ้ย
เพื่อนฝ่ายเพื่อนคน้อื่นอะ
เฮ ย
เอ้ย
ช่วยด้วย
ไหนอะ บอลอยู่ไหน หาบอลไม่เจอ
อ้าวไปไหนอ่ะ
บอลอยู่ไหน บอลอยู่ไหนโอ้นู่นอยู่ริมอยู่ริมอยู่ริม
เอาอยู่นั่นเอ้ยอย่าไปแย่งเร็วไปแย่งไปแย่ง
ป้องกันไว้ป้องกันเดี๋ยวอยู่หน้าประตูให้
เตะเตะเตะ
ปะปื้มช่วยหน่อย
กูกำลังช่วยอยู่
ป้องกันไว้ป้องกันเอา
ไอ้มาเตะเข้ากูเราแล้ว
เราสอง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 
เรียบร้อยแล้ว ลงสองแล้วเสมอกันอยู่ตอนนี้เสมอกันอยู่เอาแล้วครับใครจะชนะเรา
เออ
เออสาม
เข้าไปแล้วโอ้สาม
สาม
สอง
สองเราชนะนะครับตอนนี้เก็บตังค์เก็บตังค์เก็บตังค์
สอง เก็บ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 โอ้ยมีคนแย่งเก็บโอ้โหไม่ได้ตังอะไรเลย
เก็บตังค์โอ้โห ไม่ชนะอย่างง่ายดาย โอ้เก็บไม่ทัน วิ่งวิ่งไม่ทันเขาเลยฮะ รอบนี้
เขาใส่ speed อะไรอ่ะ
รอบนี้จะได้ตังค์เท่าไหร่นะ
ใช่ปุ๊
สี่ร้อยสี่สิบสอง
โอ้ ร้อยยี่สิบห้า
แต่ตอนนี้ พี่โปรดมีห้าร้อยสี่สิบเอ็ด
โอ้โห เยอะจัง
ทำไม
พี่สามารถ
รอบหน้า
ญี่ปุ่นเยอะจังเลย
ไปซื้อ
รอบหน้าเดี๋ยวมารอหน้าประตูแล้วกัน
อ่ะ อาวุธสามร้อยสี่สิบเอ็ดป่ะ
เริ่มเล่นเริ่มมันเริ่มสนุกแล้ว
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
อ่าสีอะไรดีแดงไหม
สีแดงแดงแดงเอาแดงเอาแดง
แดงอ่ะแดงอ่ะแดงดูนะ
แดงมั่ง
แดง
เดี๋ยว
แดงมั่ง
เพื่อนซูมของอยู่
ตามมาตามมา
ไม่ โอ้
สีแดงลุ้นดิว่าจะมีกี่คนฝั่งนู้นจะมีกี่คน
เห็นพี่โปรดพิมพ์พอพานไหม
ไม่เห็นนะ
อ้าว
มาเลยเพียบอีกแล้วของเราเพียบแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สีแดงสู้ๆสีแดงสู้ๆสี
ดูฝั่งนู้นก่อนดูฝั่งนู้น
ทำไมเราน้อยจัง
แดง สีแดงสู้ๆตอนนี้
มันเหมือนเราน้อยจังเลยอ่ะ หรือว่า
น้อยกว่าเหรอ
ฝั่งนี้มีคนเดียวป่ะ
ดูดิโอ้
เย่เรา
เก็บ
อา
ชนะ
เก็บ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 
โอ้
เราชนะ
เราชนะอีกแล้วเหรอ อ๋อเลขมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆนี่เลขบนหัวนะใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
ว่าเราได้แต้มหรือเปล่าพอ
อ้าว
เออโอเคที่หมดเลขอะไรอะห้าสิบสาม
ชนะ
จะจะว่าไปเหมือนเราโกงกันเลยนะเรามาเป็นทีมอะ
เลขเป็นอ่า สี่สิบ
อย่างน้อยๆเราก็สามคนแล้วอะ
เจ็ด
<laughs> ไม่รวมเพื่อนๆอีก
พี่ปวดตายบ่อย
เราเตะมันเก่งไง
สามคนนะ เอารอบนี้เราจะเลือกสีอะไรดี
บางครั้งพี่ก็ไม่ได้เข้ารอบ
ใครพิมพ์พอพาน
สีอะไรดี
พี่ปวดไง
สีฟ้า
สีฟ้าสีฟ้า
สีฟ้า
ใครพิมพ์พอพานอ่ะ
สีฟ้าสีฟ้า
ใครพิมพ์พอพาน
พี่ปวดไง
พอพานจะพิมพ์ว่าอะไรพอพาน
อ้าว
ดับเบิลยู ไม่ใช่หรอ
เออ ดับเบิลยู มีพอพาน
รู้อยู่อ่ะอ้าว หรือว่าพอพาน
มาแล้วมารออยู่ที่สีฟ้านะทุกคนตามมาตามมา
เริ่มกันเลย
ตามมา
มาเริ่มกันเลย
อันนี้คือให้เตะบอลไหมโอเค
โอ้เริ่มกันเลยสี่คน
สี่คนฝั่งนั้นสิ
รอบนี้สี่คน
สี่คนเอง
อุ้ย
โอ
สี่คน
น่ากลัว
้
ก็ต้องต่อสู้
วิ่งหนีแล้ว
ฝั่งนู้นเขาเจ็ดคนเนี่ย
กระบี่กระบองอีกแล้ว กระบี่กระบองกระบี่กระบอง
วิ่งหนีแล้วป้าวิ่งหนีคนมันเยอะกว่า
กระบี่กระบองโอ้ย วิ่งหนีอ่ะเราต้องสู้
เอาบอลไปตายแล้วเหรอ
ต้องสู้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 
ใช่ตายแล้ว
ต้องสู้
ตายแล้ว
มันวิ่งเร็วมันวิ่งเร็วมาก
เดี๋ยว
กระโดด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 
บึ้งเบ้าโดน เดี้ยงอีกแล้ว
กระโดดกระโดดกระโดด
โอ้โอ้
อ้าวตาย โอ้ฝั่งนู้นเขาเก็บเงินกันเยอะเลยอ่ะทำไมเขาเก่งกันจัง
เรียบร้อยเลย อืม เออรอบ
อ่ะปุ๊บไปดูก่อนนะ
รอบหน้าเอาใหม่
คนนั่งคนนั่งดูเราคือโรนัลโด
<laughs> ทีนี้
นักบอลมาเชียร์บอล
ทีนี้เรา
<laughs> นักบอลมาเชียร์บอล
เราต้องมาลุ้นอีกว่าเราต้องเอาสีอะไรดี
บอดี้
สีอะไรดี
สีอะไรอ่ะ
สีอะไรดี
เพชรคิดว่าเพชรไม่ได้เข้ารอบแล้ว
อืม
อ่ะ
เพื่อนเพื่อนไปไหนหมดเพื่อนเพื่อนเพื่อน
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
เอ๊ะ
ปื้มไปไหนอ่ะ
ไปไหนหมด
เงียบจัง
ไปคนเดียว
อันนี้ อันนี้ไว้ทำอะไรไปซ้อมเหรอซ้อมเตะข้างล่างเนี่ย
อุ้ยเขาให้เลือก
เขาโกรธ
ฮะซ้อมซ้อมเตะซ้อมเตะ
ป๊าป๊าไม่เลือกอ่ะ
เอาไปอย่าเลือกเราก่อน
เดี๋ยวเพชรไปสุ่ม
เดี๋ยวซ้อมเตะก่อนทำไมลูกบอลมันลูกใหญ่ใหญ่
เพชรไปสุ่มของก่อน
อุ้ม
ลูกบอลมันใหญ่มากเลยอ่ะ
ป๊าไม่ได้เข้ารอบเหรอ
อืม
ไม่อยากเข้ารอบ
อ้าว
เนี่ยมันมาซ้อมเตะตรงนี้ ซ้อมเตะ
มันเช้าจัง
เอ๊ะ
เมื่อกี้มันมืดอยู่เลย
อืม
อ้าว
มา
มาปื้มมาดิ
เอาเป็นว่าเอาเป็นว่าคลิปนี้เราต้องขอตัวลาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้า เราไปเล่นด่านอะไรเดี๋ยวค่อยมาติดตามพวกเราได้นะครับในช่อง
ปื้ม
Pluemprod
Pluemprod
เปิด
โลด
โลด
เล่
แล่นนะครับ
เล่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 
เล่น
สำหรับวันนี้ เราขอไปเล่นเกมต่อไปเตะบอลต่อ ลากันไปก่อนเท่านี้นะครับ
มาดูโรนัลโดแล้ว
โรนัลโด
อ่าขอกล่าวคำว่าบายบ
โรนัลโด
บา
าย
ย
สวัสดีครับสวัสดีครับสนุกมากเลยัเพื่อนๆเข้ามาเล่นได้ประตูนี้ไม่มีไว้ทำอะไร
สวัสดีคร บ เออลองเข้าดิ
มีไว้ทำอะไร
เงินรับเงินเหรอ
ไว้ทำอะไร โอเค
อ้าว
อ้าวเข้าใหม่
ไปเลย
เข้าแบบใหม่
บายบายเจอกันใหม่ในคลิปหน้า
เฮ้ยจริง
สวัสดีครับ
รีเซ็ตใหม่เลยเหรอ